เฮ้ยสวัสดีทุกคน พบกับผมในหน้ากากจอมติ๊งตรอง Channel แล้ววันนี้เนี่ยก็ ผมพูดถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยก็ ผมจะทำคลิปเป็นบางช่วงๆนะ ตอนนี้ก็นอนเวรก่อนละกัน ผมอาจจะไม่เปิดเผยจนกว่ามันจะถึง 5,000 Subscribe นะครับผม แล้วก็มีคนกดไลค์แล้วก็มีคนดูนะครับ ก็อาจจะกลับมาทำ กลับมาเปิดหน้าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามที่จะ ทำให้ตัวเองถึง5,000ก่อนละกัน ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ผมจะ บอกคร่าวๆเลยแล้วกันผมเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดา sub น้อยๆไม่มีผู้ติดตามเยอะ ใครที่ช่วยผมติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมกันมากนะครับ ก็ในวันนี้ไม่มีอะไรหรอกก็แค่มาเล่าอะไรประสบการณ์อะไรให้ท่านผู้ชมฟังนี่แหละ มันไม่ได้มีอะไรดีมากไปกว่านั้นหรอก ก็สำหรับนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเตือนกันด้วย เดี๋ยวถ้าซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มันจะอัดได้นานขึ้นแล้วกัน ถ้าผมอัดไปมากกว่านี้มันจะ memory เต็มนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนนะครับ รัก X รัก FC ทุกคนแล้วก็รัก ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราคลิปนี้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า ที่สำคัญอย่าลืม wallet ที่เบอร์นะเบอร์ 0651 06513874 9นะครับผม ผมจะย้ำทุกครั้งในการเปิดคลิปของผมแล้วกัน ผมต้องการซื้ออุปกรณ์ใหม่ก็ขอให้ทุกคนอุดหนุนกันด้วยนะครับ ประมาณ 10 บาท 20 บาทก็ว่ากันไปนะครับ ผมให้ทุกคนอุดหนุนคนละ 10 บาทก็แค่นั้นพอเพราะว่าผมเป็นคน sub ไม่ค่อยเยอะ ผมไม่ต้องการอะไรเยอะมากกว่าไปกว่า ให้500ให้พันร้อยให้ร้อยร้อยหนึ่งไม่เอาดีกว่าครับ เอา10 wallet ก็พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทยอยซื้ออุปกรณ์เหมือนกัน ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็มาดูกันจนจบนะ นี่ก็คืออันที่สองผมอาจจะแต่งชื่อเรื่องแบบ โตกาหน่อยก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูดากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมรักโลกมาก และขอให้ทุกคนรักตัวเองกันมากๆนะครับบ๊ายบาย ปิ้ว ปึ๊บ อ้าว อ้าวปิดยากอะปิดยาก โอเค โอเค เดี๋ยวปิดก่อนนะบ๊ายบาย อันนี้คือบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายจู๊ ฟุ๊บ